ลุยไม่รู้โรย
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น Let's go, let's go, let's go. ลุยรู้โรย
ช่วงสูงวัยไอดอลวันนี้พาไปพบกับคนขับแท็กซี่วัยเกษียณที่มีงานอดิเรกคือการเล่นโรลเลอร์สเก็ต มันคือสเก็ตแบบไหนติดตามได้วันนี้ครับ ช่วงสำรับตำรับยายวันนี้ไปตามหาเมนูต้นตำรับอยู่คู่ครัวลาวแง้วมาเนิ่นนาน ที่มีเฉพาะในชุมชนลาวแง้ว แต่จะเป็นเมนูแบบไหนติดตามได้ในสำรับตำรับยายวันนี้ครับ
วันนี้ก้าวจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของโชเฟอร์วัยเกษียณที่ดูจะธรรมดาแต่ว่าไม่ธรรมดาครับ เพราะว่างานอดิเรกของเขามันวัยรุ่นมากครับ ชายผู้นี้หลงรักการเล่นโรลเลอร์สเก็ตในวัย 65 ปี กีฬามันสุดจะ extreme ขนาดนี้ คุณลุงเขาจะเล่นไหวเหรอ ไปพิสูจน์กันครับ
ใครผ่านไปผ่านมาแถวลานสเก็ตย่านประเวศแห่งนี้ ก็คงจะคุ้นตากับภาพของคุณลุงขับแท็กซี่ท่านหนึ่ง ที่มาพร้อมกับรองเท้าสเก็ตคู่ใจ แถมยังเป็นรองเท้าสเก็ต 4 ล้อ สไตล์โอ s คูลอีกด้วย คุณลุงท่านนี้ก็คือ ลุงปรีชา คนขับแท็กซี่วัยเกษียณที่หันมาออกกำลังกายด้วยโรลเลอร์สเก็ตทุกวันมาเป็นเวลา 1 ปีเต็ม เห็นแล้วก็ชักจะสงสัยว่าคุณลุงวัย 65 มาจับคู่กับสเก็ตเฟี้ยวๆแบบนี้ได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
คุณลุงปรีชาครับไอ้สี่ล้อแบบนี้เนี่ยผมเคยเล่นเหมือนกันแต่ว่าจำชื่อมันไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าโรลเลอ
ครับ อ๋อเขาเรียก โรลเลอร์สเก็ต
ร์สเก็ต
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วไอ้พวกผมเคยได้ยินอะไรนะ โรลเลอร์บอร์ด
โรลเลอร์เบลด
โรลเลอร์เบลดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับโรลเลอร์เบลด
ดูดิ ขนาดผมยังจำไม่ได้เลยโรลเลอร์เบลดอันนั้นโรลเลอร์เบลดมันจะเป็นยาวๆใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเป็นแถวเดียว
เป็นล้อแถวเดียวยาวๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสเก็ตบอร์ดก็จะหน้าตาแบบนี้
ใช่ใช่ครับเป็นล้อแถวเดียวยาวๆครับสเก็ตบอร์ดฮะ
นะครับแผ่นยาวๆที่ตอนนี้กำลังฮิตอยู่
ใช่ครับผม
นะครับแล้วคุณลุงตอนที่เริ่มเล่นเนี่ย สี่ล้อแบบนี้ ยากไหมครับ
ก็ยากครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเราไม่เคยเล่นเนี่ยจะยาก
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้จักการทรงตัวของมันว่ามันควรจะทรงตรงยังไง
ครับ
ก็จะยาก
ทุกเช้าลุงปรีชาจะมาที่ลานสเก็ตก่อนใครเพื่อนเลยครับ แล้วก็ลงมือทำความสะอาด จัดการปัดกวาดเศษดินเศษหินในลานสเก็ตออกให้หมด เพราะเศษหินเล็กๆ เข้าไปติดล้อสเก็ตแล้วอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ พอสนามพร้อมแล้วก็ถึงเวลาสนุกของลุงปรีชาเขาแล้วล่ะครับ
ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปจากครั้งแรกตอนสมัยสักหนุ่มๆเด็กๆวัยรุ่นที่คุณลุงได้เคยเล่น
ครับผม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ14-15ได้
14 15 วันนี้อายุ
ครับผม 65
65
ย่าง66
โอ้โห เว้นการเล่นไปประมาณเกือบ50 ปี
ใช่ครับผม
กลับมาเล่นใหม่ครั้งนี้
ครับผม
รื้อฟื้นนานไหมครับ
ไม่นานเพราะว่าเหมือนกับเราว่ายน้ำเป็นน่ะ
อ่า
มันลักษณะเดียวกันว่าถ้าเราขี่จักรยานเป็นถ้าเราฝึกตอนแรกยากไหมจักรยานยากมากว่ายน้ำก็เหมือนกัน
ครับ ยากมาก ครับ
แต่ถ้าเราเป็นแล้วถึงจะ
อืม
ทิ้งช่วงเวลาเราก็กลับมาก็ตกน้ำไม่จม
ก็มันก็เหมือนแบบอยู่ดีๆมันไปดึงความรู้เก่ากลับขึ้นมาได้
ครับ ครับใช่ใช่ใช่มันปิ๊งขึ้นมาเลยว่าเอ้ยมันควรจะมันอย่างนี้นี่
เออ ครับ
ที่เราเคยทำได้
แล้วอย่างนี้คุณลุงได้ไปหาความรู้เพิ่มเติมไหมครับว่าเอ้ยมันจะต้องเล่นเทคนิคอะไรยังไงเพิ่มมากขึ้น
หา หามากเลย หาใน YouTube
อ๋อเข้าไปใน YouTube
<laughs> YouTube
อ๋อ
ต้องดูต้องดูไม่ดูไม่เราไม่รู้จักท่าเลย
อืม
เพราะสมัยเล่นตอนนั้นเราก็ไม่รู้จักท่าเราเพียงแต่เดินเป็น
ครับ อ่า
เดินอย่างเดียวเดินหน้าอย่างเดียวถอยหลังยังไม่ได้ยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำไปแต่เห็นเขาเล่น
เออ อ๋อแสดงว่า คุณลุงไม่ได้มีแค่เล่นธรรมดาแต่มีเล่นท่า
ฮะ ครับผม
ไหนๆก็พูดแล้วก็ต้องขอให้คุณลุงโชว์สักท่าสองท่าสักหน่อยนะครับคุณผู้ชม
ท่าที่หนึ่ง Snake Walk
โอ้โห จังหวะขยับเท้าดูเหมือนเวลางูเลื้อยจริงๆเลยครับ
ท่าที่สอง Crazy Leg ครับ
ส่วนท่านี้ก็ crazy สมชื่อครับ แค่ดูเนี่ยก็รู้สึกเวียนหัวแล้ว
ท่าที่3 Moonwalk ครับผม
นี่เหมือนกับท่าเต้น moonwalk ของไมเคิลแจ็คสันเลย สเต็ปเท้าเนี่ยเหมือนเดินไปข้างหน้า แต่ตัวอยู่กับที่ครับ สุดยอดไปเลยครับคุณลุง
พอดีผมเนี่ยไปหาหมอ หมอบอกว่าผมก็มีความดันมีไขมันธรรมดาใช่ไหมคนอายุเยอะๆก็เป็นโรคที่ทั่วๆไปของคน
อื ม ครับ โรคยอดฮิต ไขมันความดันใช่ไหม
โรค <laughs> ใช่ใช่
ครับ
ดีคุณหมอก็บอกว่า ไปออกกำลังมั่งนะ
อืม
ตอนแรกผมก็ออกมาแล้วล่ะแต่ก็ไปวิ่งมั่งไปขี่จักรยานมั่งอะไรมั่งก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่อ
อา
สำหรับผมนะ
ครับ
สำหรับผมทีนี้ก็เลยลองดูแล้วกัน
อืม
ลองดูผมก็เลยไปซื้อมา
ครับ
แล้วก็มาลองเล่นก็รู้สึกว่ามันก็ไม่น่ากลัวแบบที่เราเคยคิดไว้ว่าเฮ้ยเราแก่แล้วเราล้มเนี่ยแล้วเราจะเป็นยังไงบ้างใช่ไหมเพราะว่ากระดูกมันก็คง
อืม
ไม่แข็งแรงแบบตรงนี้แล้วอ่ะถ้าพูดถึงเราลงไปเนี่ยมันโอกาสหัก
<chuckles> ครับ อืม นั่นน่ะสิครับ
มันเยอะมากเลย
ใช่
ก็เล่นเล่นแต่ก็คอยระวัง ไม่ประมาท
อืม
เราก็เล่นแบบค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงตอนนี้ก็
อืม อืม
รู้สึกว่ามั่นใจ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าอุปกรณ์ครบมากสนับเข่าก็มีนะต้องป้องกันอย่างเต็มที่เลย
ว่าเล่นได้ <laughs> ใช่ครับผม
มาถึงสนามแล้วก็ต้องลองเล่นเจ้าโรลเลอร์สเก็ตดูซะหน่อยนะครับ ดูซิว่าคนวัย 20 ปลายๆแบบผม จะสามารถทรงตัวอยู่บนล้อลื่นๆ แบบลุงปรีชาได้หรือเปล่า
ครับผม
การเล่นโรลเลอร์สเก็ต
ครับผม
มันต้องยังไงครับคุณลุง
ครับผม การเริ่มเลยคือการยืน
ยืนนะ
ครับผมยืนรูปตัววี
วี
ครับผมสองข้างนี้
วี
นะครับผม
อ่า
แล้วก็กางมือออกเล็กน้อยเดี๋ยวผมเถิบหน่อยนะครับ
กางมือออก ครับ
ครับ เมื่อเราได้ที่แล้วเราลองไถเราถนัดซ้ายขวาครับ
ขวาครับ
เอาขวาออก
เอาขวาออก
ไถไปหน่อยๆนะครับไถ แล้วก็ไถ
อ่า
ซ้ายตามขวาซ้าย
ซ้าย ขวาซ้าย
ขวา ซ้าย ขวาซ้าย
มือนี่กางออกได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับผม
โอเค
มันเป็นการทรงตัว
อ่า
โอเค
อันนี้เป็นการกลับมาเล่นสเก็ตในรอบ 10 กว่าปีของผมเลยล่ะครับ ต้องชื่นชมคุณลุงปรีชาเลยว่า ขาแข็งแรงมากจริงๆ เห็นยืนอยู่บนล้อนึกว่าสบายๆ ที่ไหนได้ต้องใช้กำลังขามากเลยล่ะครับ ถึงจะทรงตัวอยู่ แถมยังต้องเกร็งหน้าท้อง ประคองสติให้อยู่กับเนื้อกับตัว เพื่อจะได้ไม่ล้มก้นจ้ำเบ้าไปซะก่อน ยากไม่เบาเลยล่ะครับ
คุณลุงครับ แค่ผมทรงตัวคุยกับคุณลุงอ่ะไม่ได้เดินเนี่ยนะทุกคนไม่ได้แกล้งด้วยนะคือมันลื่นข้างล่างอ่ะต้องยืนขาแบบล็อกกันอย่างนี้ไว้อ่ะคือมันผมว่ามันมีความยากความเสี่ยงการทรงตัวต่างๆแล้วคุณลุงเล่นตอนแรกอ่ะล้มบ้างไหมฮะ
ครับ ครับ ล้มครับเรื่องไม่ล้ม <laughs> ผมว่ากีฬาอันเนี้ยนะเรื่องไม่ล้มไม่มี
เออ อืม
ทุกคนเล่นนะต้องล้ม
ผมปกตินะถ้าผมจะล้ม
<laughs> ครับมันล้มสบายเรื่องเลย
<laughs> เออ แล้วเจ็บไหมอะครับคุณลุง
ก็ไม่เจ็บอะครับเพราะว่าเราเล่นแล้วเราทักษะเราน่าจะช่วยเรา
อืม
ทักษะเป็นการช่วยเราให้เราเนี่ยสามารถที่ทรงตัวได้แล้วเวลาเราล้มเนี่ยก็ล้มแบบ นิดหน่อยล้มก็แปะลงไปแล้วก็ขึ้นมาไม่ใช่ล้มทีเดียวตูมแล้วก็หักหรือเกิด
อืม
บาดเจ็บเยอะๆ
อ๋อ
เราไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ครับ แสดงว่าตอนคุณลุงเล่นเนี่ยคุณลุงต้องคิดในใจเสมอไว้ครับว่าต้องมีสติต้องไม่ประมาท
ใช่ ใช่ใช่อันนั้นส่วนสำคัญเลยครับผมเพราะว่า
ใช่ไหม อืม
ผมอะไรไม่มี
ครับ
เล่นถ้าเล่น ระห่ำไปแบบนั้น <laughs> ผมว่า
เออ
แย่ครับ
มีเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัย ด้วยความที่โรลเลอร์สเก็ตนี้มันเป็นกีฬาที่ส่วนใหญ่มีแต่วัยรุ่นที่เขาเล่นกันทำให้ผู้ใหญ่หลายๆคนรู้สึกไม่กล้าลองเล่นดูจริงไหมล่ะครับ
คุณลุงครับตอนที่เราเดินเข้าไปสนามที่มันมีแต่แบบวัยรุ่นเล่นเต็มไปหมดเลยอะในใจเรามีแบบแอบเขินแอบกังวลแอบอายบ้างไหมฮะ
มันก็น่าจะมีนิดๆนะครับผมว่าคนทุกคนมอง
อืม
ว่าตะลุงคนนี้เข้ามาทำไมใช่ไหมฮะแล้วก็
อ๋อ ครับ
ถืออะไรมาเนี่ย
อืม
ใช่ไหมอันนี้มันสำหรับตะลุงเหรอ
ครับเออ
<laughs> มันไม่ใช่ของตะลุง
เออ
ตะลุงถือมาให้หลานหรือเปล่า
นั่นน่ะสิหรือว่าตาลุงคนนี้มาเฝ้าหลานเล่นนะ
<laughs> เพราะว่าหลานเล่น
เออ
แบกรองเท้ามาให้
ครับ
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าวัยรุ่นหลายๆคนถ้าเกิดเห็นคุณลุงเนี่ยจริงๆเข้าไปทักได้เนาะ
ใช่ครับผม
เขามาคุยได้ใช่ไหม
คุยได้เลยคุยได้เลยครับผม
เออ หรืออยากให้คุณลุงมาสอนแบบโรลเลอร์สเก็ตอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้ได้เลยได้เลยยินดีครับผมยินดีเลย
ครับ คุณลุงครับแล้วอะไรทำให้คุณลุงรู้สึกมั่นใจที่จะแบบไม่แคร์สายตาใครแล้วก็ อยากจะทำอะไรก็ทำเข้าไปถึงแม้ว่าเอ๊ะอาจจะดูไม่ใช่สถานที่ของตัวเองแบบนี้อะฮะ
ครับผมเพราะว่าเราอยากทำอะไร สักอย่างหนึ่งโดยที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แล้วเป็นสิ่งที่ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร
เออ
มันก็น่าจะทำได้ นะทุกคนก็น่าจะคิดแบบนั้น
อืม ครับ
ว่าเมื่อเราไม่ได้ทำผิดอะไรใช่ไหมฮะไอ้อย่างนี้มันแค่วัยไม่เหมาะสมเท่านั้นเองแต่ใจเรารักล่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมครับถึงวัยเราไม่เหมาะสมแต่ใจเรารัก
ครับ
มันก็ช่วยอะไรไม่ได้
จริงๆเนี่ย ไอ้คำว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเนี่ยไม่ใช่ว่ามีคนอื่นมาบอกเรานะแต่เรานี่แหละ
อ่า อ่า
ต้องบอกตัวเองใช่ไหมครับคุณลุง
ใช่ใช่ครับผมใช่
ว่าเราเหมาะสมกับสุขภาพของเราหรือเปล่า
อ่า
เราเหมาะสมกับกำลังร่างกายของเราหรือเปล่า
ครับผม
ถ้าเรารู้สึกว่ามันเหมาะสม
อ่า
มันพอดีมันทำได้ก็ลุยใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ครับก็ลุย
เออรออะไรถ้าเกิดว่าใครๆที่ตอนนี้ดูอยู่แล้วแบบอยากจะเล่นเหมือนคุณลุงแต่เขาแบบไม่กล้าไปเล่น
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับผม อ่
กลัวว่าสายตาคนอื่นจะมองเขาว่าแบบโอ้ยคนนี้แก่แล้วทำไมไม่อยู่บ้าน
อ่า
คุณลุงอยากจะพูดให้กำลังใจพวกเขายังไงบ้างครับ
ก็คิดว่าทำเถอะครับถ้าใจเราอยากจะทำ อะไรก็ได้ครับที่ไม่ผิดนะครับผมทำในถูกต้องตามทำนองคองธรรม ขอให้ทำนะครับ
ครับ
ที่ใจเรารักอย่าไปแคร์และอย่าไปคิด
สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้คือเวลาเราได้เล่นโรลเลอร์สเก็ตนั้น มันทำให้เราได้กลับไปเล่นสนุก ได้ความรู้สึกเหมือนสมัยเด็กๆอีกครั้ง ผมว่าสิ่งนี้ช่วยชุบชูใจให้กับเราได้ ไม่ว่าคนเล่นจะอยู่ในวัยไหนนะครับ
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครมาเล่นเนี่ยหนึ่งอย่างที่จะได้น่าจะเป็นเรื่องความอิสระไหมคุณลุง
ใช่ครับผม
มันคือการที่ไม่มีใครสามารถบังคับอะไรเราได้
ใช่ครับผม
นอกจากตัวเราเอง
ใช่ครับผม
คุณลุงรู้สึกอย่างนั้นไหมฮะ
ใช่ฮะเพราะว่าเวลาผมอยู่บนรองเท้าเนี่ยผมจะมีอิสระ
อืม
เพราะความคิดผมจะไม่ไปคิด ฟุ้งซ่านเรื่องอะไรต่างๆ
อืม ครับ
ผมจะอยู่กับการลื่นไหล
อืม
อยู่กับความ พลิ้วความไหวแล้วผมจะได้ความสุขจากมันด้วยนะนอกจากได้กำลังที่เราได้กำลังจากการออกกำลังอันนี้แล้วเราก็ได้ความสุข
อืม ครับ
ที่เราอยู่บนนี้
อืม
มันจะอิสระทำให้เราเนี่ยเหมือนผมความรู้สึกของผมผมว่าผมเหมือนนกที่กำบิน
อืมใช่
ไป เรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยฮะ ทำให้เรามีความสุขขึ้นครับ
ถ้านกมีปีกที่ทำให้ตัวเองอิสระคนอย่างเราก็มีโรลเลอร์สเก็ตนี่แหละ
โลเลย <laughs> ใช่ครับผมโลเล่
ใช่ไหมฮะ ที่ทำให้เราสามารถปล่อยกายปล่อยใจได้
เออ อ่าได้ใช่
แต่ว่าก็ไม่ได้ปล่อยได้ขนาดนั้นนะทุกคน <laughs> ต้องฝึกฝนหน่อย
ใช่ครับผม
นะครับมันก็ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากแต่ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ได้ง่ายไปเลยซะทีเดียว
ครับผม ครับผม
แต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าใจรักถ้าฝึกฝนบ่อยๆ
ครับผม
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ทำได้
อืม ใช่ครับผมอันนั้นถูกต้องเลยครับผม
ใช่ไหมครับคุณลุง แข็งแรงมากชนหน่อยชนหน่อย อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปอีกสักรอบไหมฮะ
ได้ครับผม
ไป
อ่า <laughs>
เฮ้ ผมไปฝึกมาเมื่อกี้
อ่าได้
ลุงตามผมมา
หลังจากเล่นสเก็ตจนหนำใจแล้ว ก็ถือโอกาสเรียกรถแท็กซี่คุณลุงปรีชาไปส่งที่บ้านซะเลยครับ ระหว่างทางก็เลยได้นั่งคุยกับคุณลุง ถึงได้รู้ว่านอกจากที่คุณลุงจะติดใจในล้อโรลเลอร์สเก็ตแล้ว ชีวิตคุณลุงยังผูกพันกับล้อรถยนต์ด้วยนะครับ เพราะคุณลุงทำอาชีพขับรถมามากกว่า 40-50 ปีเลยทีเดียว
คุณลุงนี่เริ่มขับแท็กซี่มาได้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันเนี้ยกี่ปีแล้วครับ
ผม เมื่อก่อนที่ผมทำงานขับรถเหมือนกันครับผม
ครับ
แล้วพอดีผม60ผมซื้อรถตั้งแต่ปีพศ2555แล้ว
ก็คือคันนี้เหรอครับ
คันนี้แหละครับผมคิดว่าเดี๋ยวอีก5ปี
อืม
ผมจะ60 ผมก็เลยต้องซื้อเพราะวางแผนเอาไว้ว่าถ้าเกิด60แล้วไม่มีใครจ้างเนี่ย ผมมีรถแท็กซี่เนี่ยผมก็ยังหากินได้
อื
ผมก็เลยซื้อมา
ม แสดงว่าคุณลุงวางแผนไว้ว่าพอ60หรือเข้าวัยเกษียณเนี่ยอย่างน้อยมียานพาหนะของเรา
ครับผม ครับผม
แล้วก็เราก็ขับรถได้
ครับผม
เราก็ไม่ต้องไปรอให้ใครมาจ้างและสามารถที่จะทำมาหากินของเราได้
ใช่ใช่ใช่ ทำหากิน ถูกต้องครับผม
อ๋อ แล้วตอนนั้นพอคุณลุงซื้อเสร็จปุ๊บแต่ก็ยังทำงานอยู่ก็เอาเงินตรงนั้นมาผ่อนรถตรงนี้
ครับ อ๋อถูกต้องเลยครับผม
อืมเห็นไหมต้องมีการวางแผนเนาะ
ใช่ฮะ <laughs> ชีวิตชีวิตมันไม่ได้ปล่อยไปตามยถากรรมถ้าปล่อยอย่างนั้นแล้วเราจะลำบาก
อืม
ครับผม
วันนี้เท่ากับว่าคุณลุงก็เป็นนายตัวเอง
ครับผม
เนาะ
ใช่ครับผม
ไม่ต้องขึ้นอยู่กับใคร
ใช่ครับผม
อยากจะวิ่งวันไหน
ก็วิ่ง
อยากจะหยุดวันไหน
ก็หยุด
เออวันไหนอยากจะไปเที่ยวกับแฟน
ก็ไป
<laughs> ชีวิตก็ happy เนาะ
happy ครับผม
เออเนาะ จริงๆวางแผนตอนอายุ55
ใช่ครับ
60ก็สามารถเป็นอิสระได้เหมือนกัน
ใช่ครับผม
เอ้ยเห็นไหมครับทุกคนขอแค่มีสติและวางแผนกันนิดนึง
ครับผม
วัยเกษียณก็จะไม่ได้น่ากลัวเนาะ ระหว่างที่คุณลุง ทำขับรถอยู่เนี่ย ก็ต้องมีการดูแลสุขภาพในด้านอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมใช่
คุณลุงดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่ผมก็ยกเวทบ้าง
โอ้
ครับผมยกเวทบ้างแล้วก็ วิดพื้นบ้างครับผมเพราะว่าเวลาเราเมื่อยๆเหนื่อยๆเนี่ยผมปวดหลังหรืออะไรนิดหน่อยมันมีเหมือนกันครับเพราะว่าคนเราธรรมดานั่ง
ฮะ ครับ เออ
ก็วิดพื้น
โอ้โห
ก็ช่วยได้ครับผม
โอ้โหแสดงว่าดูแลตัวเองก็ดีตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ครับผมใช่ใช่
ฮะถึงแม้ว่าเราจะขับรถนั่งนานๆแต่เราก็ต้องใส่ใจดูแลสุขภาพของเรา
ใช่ใช่ครับ
ลุงคิดว่าถ้าเกิดคุณลุงไม่ดูแลตัวเองเนี่ยบั้นปลายตอน60มันจะได้ขนาดนี้ไหม
ผมว่าคงไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งผมไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้า
<laughs> อืม
ก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น
ครับ
นะฮะ
สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากคุณลุงปรีชาวันนี้ คือการใช้ชีวิตหลังเกษียณนั้นสามารถออกแบบได้ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนหารายได้หลังเกษียณ หรือการเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างการเล่นโรลเลอร์สเก็ตที่แม้จะอยู่ในวัย 65 ปีแล้ว ก็ยังไม่ใช่วัยที่จะหยุดอยู่กับที่ ขอเพียงลองมองหาความต้องการให้ดีๆ เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ แบบนี้ทุกคนก็จะมีชีวิตหลังเกษียณที่มีความสุขได้ครับ สำรับตำรับยายวันนี้เราจะพามาชิมเมนูอาหารพื้นบ้านของชาวลาวแง้วทองเอนกับสองคุณยายสุดสวยกันที่ตำบลทองเอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
สบายดี คอยนางปณีบัวพนา
ข้อยชื่อนางเสียนหานคุณ
พวกคอยเนี่ยเป็นลาวทองเอ็นอายุ70 ปียังบ่ได้อีกยังบ่ได้บอกอายุกัน <laughs> เอาไว้
ลาวแง้วเป็นกลุ่มคนที่อพยพมาจากเวียงจันทร์และหลวงพระบางเข้ามาอาศัยอยู่ในภาคกลางของประเทศไทยครับสิงห์บุรีก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีคนลาวแง้วเข้ามาอาศัยอยู่และคนในชุมชนนี้ก็จะพูดภาษาลาวกันครับสบายดีครับยาย <laughs> วันนี้สองคุณยายจะเข้าครัวมาโชว์ฝีมือการทำอาหารพื้นบ้านของชาวลาวแง้วในฉบับของคนลาวแง้วทองเอนกับเมนูที่มีชื่อว่า ต้มส้มฟักลาวแง้ว แต่ก่อนจะได้กินต้มส้มฟักของลาวแง้วก็ต้องเริ่มต้นจากการไปเก็บลูกฟักวัตถุดิบสำคัญกันก่อนครับ อุปกรณ์พร้อมหมวกพร้อมคนพร้อม
ไป
ไปไหน
เก็บผักต้ม
ไป <laughs> คักบ่ บักฟักลาวแง้วถังใหญ่ถังยาว
ลูกฟักนี่ก็เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลยล่ะครับทั้งแกงทั้งต้มหรือจะเอาไปผัดอร่อยอร่อยตามใจชอบอย่างได้เลยครับ
โอ้โหกินมาหมดตรงเนี้ย
หลังจากที่เราได้ลูกฟักมาแล้วคราวนี้ก็ได้เวลาบุกเข้าครัว เพื่อไปดูวิธีการเตรียมวัตถุดิบมาทำต้มส้มฟักลาวแง้วแล้วเขามีวิธีการทำยังไงกันครับ
ต้องปอกเปลือก ปอกเปลือกต้มส้ม
ทำไมต้องปอกเปลือกด้วยล่ะครับยาย
เปลือกมันแข็งเขากินบ่ได้เปลือกอะมันคันมันเป็นขนนะเปลือกมันเนี้ย
แล้วทำไมต้องใช้ฟักทำต้มส้มด้วยล่ะครับยาย
สมัยก่อนเนี้ยผู้เฒ่าผู้แก่พ่อยาตาทวดนะเพิ่นปลูกฝากไว้กิน เพิ่นบ่มีคนซื้อคนขายบ่มีตลาดเวลาเกี่ยวเขาลงเอาแหงกันลงแขกเกี่ยวเขาเนี่ย ก็ที่มีเยอะๆ10 คน20 คนยังจะกะบักฝักเนี้ยมาต้มส้มฝักเนี้ย มันเป็นสูตรของลาวแง้วมันเป็นบรรพบุรุษเทศกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดปุ่นเนี่ย ลูกหลานก็ซื้อกันมา
แล้วทำไมต้องชื่อต้มส้มฟักละจ๊ะยายจ๋า
มันใส่บักข้ามไงมันมีสามรส
มีหวาน
ตัดหวานหน่อยหนึ่งแล้วก็มีส้มมีเค็ม
หลังจากที่เราเตรียมฟักแล้ว เราก็มาโขลกเครื่องแกง ในเครื่องแกงก็จะมีปลาย่าง กระเทียม ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ หอมแดง กระชาย พริกไทย กะทิ และขาดไม่ได้คือ ปลาร้ารำ
มันแสบเพราะอันนี้เนี่ย
กินไง ปลาร้า
ปลาห่ำเนี้ยหูบอมันนัวปลาเนี้ยเขาตึกเบ็ดเอาบอเป็นปลานั้นปลาเนี้ยมันแสบมันนัวเพราะปลาเนี้ยปลามันเป็นปลาห่ำลาวแงวเขากินปลาห่ำกัน ทีนี้ต้มปลายางเพื่อที่จะไปตำเครื่องเอากะทิห้างกะทิต้มแล้วก็เอาปลาลง ต้มปลาให้มันเปื่อยเพื่อที่จะไปใส่เครื่องแกงเครื่องไอ้บวน ตำแล้วไรทีเนี้ยอ้าวตำเครื่องแกงตำเครื่องต้มส้ม
ตำเครื่องคอยปลาเปื่อย
ปลายางเนี้ยมันหอม
พอเราตำเครื่องจนละเอียด เราก็นำไปผัดให้หอมครับ หลังจากที่เราตำเครื่องแกงต้มส้มแล้ว ก็ได้เวลาใส่ฟัก หมูสามชั้น และเครื่องแกงที่ตำไว้ ใส่ปลาร้ารำปรุงรสชาติเล็กน้อย ต้มไปสักพักก็สุกพร้อมชิมแล้วครับ
มาเด้อ ต้มส้มฝักเหล่าแงวเสร็จแล้วเนี้ยน้าแซ่บแซ่บ
เออ
ซิมเบิ้งไหม
ชิมเลย นัวนัวแซ่บแซ่บเอาอีกหน่อยก่อน ฝักหอน
ไม่
หอนเอาอะไร
แกยังไม่ซิมบัก
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีรสชาติและวิธีทำที่ไม่ธรรมดา เพราะต้มส้มที่นี่จะใส่ปลาร้ารำที่เป็นสูตรเฉพาะลาวแง้ว เพื่อเพิ่มความนัวและแซ่บ บอกเลยว่าใครมาที่ตำบลทองเอนอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ก็อย่าลืมแวะมาชิมเมนู ต้มส้มฟักลาวแง้ว รับรองว่าหอมอร่อยแซ่บนัวแน่นอนครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการลุยไม่รู้โรย Super Active ในวันนี้นะครับ สามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ Thai PBS Facebook และ YouTube ลุยไม่รู้โรย วันนี้หมดเวลาของผมก้าววรเกตนี่มากแล้วครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
Let's go, let's go, let's go!